นี่คือขมิ้นนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าแม่ขมิ้น นี่คือแม่ขมิ้น อันนี้ก็เรียกว่าหัวขมิ้นหรือแง่งมัน นะ อันเนี้ยลักษณะอย่างนี้ แต่เวลาเราขุดขมิ้น ถ้าเราเจอ ของลักษณะอย่างนี้ นี่ครับของลักษณะอย่างนี้ มันจะอยู่ปลายรากสุดของขมิ้นเป็นหัวขาวๆอย่างนี้ ถ้าเจอบอกเลยครับอย่าทิ้ง เพราะนี่คือสุดยอดของขมิ้น เขาเรียกว่า ไข่ขมิ้น นี่คือสุดยอด จากนั้นถ้าเจอเมื่อไหร่ รีบเอามาทำความสะอาด นะ แล้วก็กินซะ กรอบกรอบ มันมันหวานหวาน มีกลิ่นขมิ้น นี่คือสุดยอดสมุนไพร จากนั้นเจอไข่ขมิ้น ซึ่งหายากมากในขมิ้นแต่ละ กิโลกิโลเนี่ย หายากมากครับแต่นั้นเจอแล้วอย่าทิ้งเจอแล้วรีบเอามากิน